ก็ขอสวัสดี โอ้ย ก็ขอสวัสดีกับเจ้าคุณ game o และวันนี้ก็จะมาพบกับ map นักอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็จะเป็นเสียงเอเลี่ยนวันหนึ่งนะครับ เสียงวันนี้ไม่สบายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ได้เท่านี้แล้วแหละ ดูดิ แต่แรกเนี่ย ผมเนี่ยสร้างแต่ตรงเนี้ย ดูดิ มีแต่โซลาร์เซลล์ แต่ตรงเนี้ยมีแค่แถวเดียว แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ แต่อันเนี้ยมีเป็น 10 อัน ก็เลยตังค์ไม่มีเนี่ยแหละ ก็เลยได้มาเพิ่มตังค์กับอันนี้สักหน่อย วันนี้เสียงผมก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่สบายนะครับ แต่ก็ต้องทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็หายไปนานเลยนะครับ เนี่ยไม่ค่อยมีคลิปแต่ลง ถ้าใครมีไอเดียอะไรจะให้ผมทำคลิปก็บอกได้นะครับ นั่นแหละละพันเนาะ เฮ้ย วิจัยได้แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะวิจัย จะเป็น ผมขอหาก่อนนะครับ อ๋อ นี่ แจกรถตู้ แล้วก็รถบรรทุกของเหลวแก๊ส 2,000 อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ ก็จะมารีวิวก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำ ก็จะทำแผงโซลาร์เซลล์แยกอีกทีนึง นี่ อันนี้ยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ที่ขนส่งน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่วิจัย อันนี้ก็นั่งทำอยู่ตรงนี้แหละ นี่ตัวแผงโซลาร์เซลล์ นี่มันวิจัยดีหนึ่งอะ แสงมันก็จะเก็บมาเก็บมา มันยังไม่ทันวิจัยเสร็จอะ ก็ครบเต็มละ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะวิจัยตลอดเวลานะ จะไม่มีวันหยุด ถ้าเป็นตอนมืดมันก็จะรีเลย์นิดนึง เพราะไฟมันจะเดินช้า แต่ตรงนี้ นี่ อันนี้มันอัปเดตใหม่ ดูดิ แค่ 10 หน่วย ไปอย่างเร็ว แต่ตังค์ยังได้ไม่ค่อยเยอะมาก ต้องเพิ่ม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บิซซี่